ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมมันจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิสเป AraFamily เกียรติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า GoGoMon นั่นเองนะครับซึ่งเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดาวน์โหลดอยากลองเล่นเกมที่เป็น IP ของตัวโปเกมอนเนี่ยนะครับผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับทั้ง iOS และก็ Android นั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 มีนาคมนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเปิดเกมมา เกือบ 1 เดือนแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวเกมเหมือนเขาจะเปิดตอนวันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์มั้งเนาะวันนี้เป็นวันที่ 4 มีนาใช่ไหมและมีอัปเดตกิจกรรมทั้งสายฟรีและสายเติมด้วยนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบเฮ้ยอยากลองเล่นใหม่อย่างเงี้ยปัจจุบันเขามีแจกของค่อนข้างเยอะนะครับก็อันดับแรกเลยเขาจะมีการ Reset Battle Pass นะครับไปตัวของ Passport ตรงนี้Battle Pass รอบนี้จะเป็นซีซั่น2แล้ว จากซีซั่นแรกซีซั่น1เนี่ยจะเป็นตัวแกงก้าซึ่งแกงก้าตอนนี้ได้โดนเอาไปอยู่ในตู้ 9,000 coin ที่มีตัวของ Black Q Lane และรอบนี้นะครับพาสปอร์ตเนี่ยค่อนข้างถูกนะราคา 3,000 coin ได้ตัวอะไรบ้างนะครับมาดู ได้ฮูป้าครับฮูป้าเนี่ยดีเหมือนกัน แล้วก็สิงโตไฟครับสิงโตไฟเนี่ยเป็นตัวที่สามารถ เรียกว่าใช้ skill แล้วมันจะมี barrier แล้วถ้าอีกฝ่ายตีเราเราจะเคาน์เตอร์คืนเป็นสาย counter attack นั่นเองนะครับสำหรับตัวของสิงโตนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย นี่ตัวนี้คือค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตู้ 9,000 coin ด้วยเป็นตัวสายโจมตีกายภาพเนาะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายเวทเป็นผู้หญิงใช่ไหมอันนี้เป็นผู้ชายนะครับเน้นเก่งเดียวๆอ่ะน่าจะเอามาลง PVP ข้ามเซิร์ฟค่อนข้างโหดครับนะประมาณนี้อันนี้ในส่วนของ Battle Pass นะครับที่มีการเปลี่ยนใหม่แล้วก็คราวนี้เขาจะมีกิจกรรมจำกัดเวลาเนี่ยเปลี่ยนใหม่อีกอันหนึ่งก็คือใช้จ่าย point หรือว่าใช้จ่าย coin ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะรีทุกๆเดือนนะคิดว่าเนาะก็คือ27วันใช่ไหมคือหลักๆรอบก่อนหน้านี้เผื่อใครเป็นสุลต่านเนี่ยอาจจะใช้จ่ายแล้วใช้ครบได้ของพวกนี้ขึ้นมาแล้วถามว่ามันค่อนข้างดีไหมเอาง่ายๆนะครับคุณใช้ไป 20,000 coin คุณได้ตัวของเศษอเนกประสงค์ที่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ 10,000 เศษแล้วไอตัวเกมโกโกมอนน่ะมันแจกโคตรเยอะบางทีปิดเซิร์ฟแจก 5,000 บางทีปิดเซิร์ฟแจก 10,000 นึงอ่ะเพราะฉะนั้นสายฟรีก็สามารถแบบสะสมตัวนี้ได้เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นสายเติมเท่านั้นคือคุณแค่ใช้ coin อ่ะจะเป็น coin ที่แจกมาหรือว่า coin ที่เติมเงินก็คือได้เหมือนกันอย่างที่บอกเห็นไหมของมันได้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นสุลต่านที่เขาเติมไปอ่ะถ้าสุลต่านเติมประมาณ 10,000 มันจะได้ 300,000 ใช่ไหมยังไงซะเขาก็ใช้ถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่านี่นะ reset ใหม่ 250,000 coin นะครับก็คือจะได้ของทั้งหมดนี่ก็เอาไปอัพตัวเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆคนไหนเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็จะมีการแบบ reset ตัวนี้มาด้วยนั่นเองนะครับแล้วอีกหนึ่งของที่ผมมองว่าดีมากๆในรอบนี้ก็คือเป็นตู้กาชาเพชรครับ สุ่มการ์ดรอบนี้มาเป็นหมาดาบหมาโล่ไอ้ที่แม่งตีเดียวกันเลยอย่างตึงคือหมาดาบเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูหมาดาบนะคือหมาดาบเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยน item เป็น item ของสาย fairy ก็คือ item เฉพาะตัวของเขาแต่ว่าหมาดาบเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบว่าโยนแบบ คือโยนดาบปักหัวปั๊บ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 ตายหมดทีมเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสังเกตคือมันเป็น skill ของมันเองนะ <laughs> ไอ้เหี้ยโกงชิบหายอ่ะ คือแบบ what the hell แต่ว่าบนดาบบนหัวมันยังมีดาบอยู่เลยอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบนหัวมันยังมีดาบคือปกติแล้วอ่ะถ้าสมมุติเราใส่ดาบตัวนี้ มันจะเป็น skill ที่แบบว่าติดดาบอยู่บนหัวแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวของ item เฉพาะตัวของเขาเองไง ก็คือแบบมันตึงอ่ะเอาง่ายๆคือหมาดาบแบบ คือคุณปั้นมาเนี่ยเอามาเคลียร์ด่านเนี่ยโหดโอเคเรียบร้อยเด้งครับเกมหมา คือเอามาเคลียร์ด่านนี่คือบอกเลยว่าอย่างโหดนะครับแต่ว่าใน PVP เนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่มันใช้ skill แล้วมันลดเลือดตัวเองแล้วมันไปเพิ่มเกราะอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นคือบางทีผมก็เลยยังงงว่าแบบตัวมัน damage แรงนะแต่ว่ามันค่อนข้างบางในระดับหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้หรือมันอาจจะต้องเล่นควบคู่กับทีม fairy ก็ได้มันถึงจะถึกขึ้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามาเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรก็ค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเอามา PVP หรือว่าเจอทีมที่มีสะท้อนอ่ะก็มีโอกาสดองได้เหมือนกันเพราะว่ามิวทูวายเนี่ย damage แรงเก่งใช่ไหมแต่โดนสะท้อนตายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางตัวละครเนี่ยถ้ามันไม่ถึกเนี่ยมันโอกาสโดนสะท้อนตายได้อันนี้คือรีวิวหมาดาบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมปั้นมาตันเลยก็ตึงมือเอาง่ายๆคืออย่ากัดเทพยุทธ์อ่ะคือแม่งแบบไอ้เหี้ยดาบเต็มตัวดาบโยนข้างหลังอ่ะดูดิคือตัวเดียวก็เฟี้ยวได้เอาง่ายๆนะครับเจอกับทีมที่แบบเลเวล เนี่ย200-300คือตายห่าหมดอ่ะดูดิ คือแบบ เชี่ยโหดจัดเลยอ่ะเพื่อนโหของแท้แต่ว่าหมาโล่ผมมีแล้วนะผมเปิดได้จากตู้ 9,000 coin แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลยสังเกตเห็นไหมเลือดเขาลดทั้งๆที่เขายังไม่ได้โดนตีคือไอหมาดาบอะมันจะใช้ skill แล้วมันจะลดเลือดแล้วเอาไปแปรเปลี่ยนเป็นโล่พลังงานสังเกตว่าเลือดของเขาจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมมันเป็น barrier อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเลือดมันจะหายเองของมันเองอยู่แล้วอะประมาณนี้นะหลักๆคือหมาดาบผมว่าค่อนข้างโหดแล้วกันแล้วก็หมาโล่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ลองปั้นดูเพราะฉะนั้นใครมาเล่นใบเนี่ยตี้หมาดาบเนี่ยรอคุณอยู่เลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวกิจกรรมที่เขามีการประกาศในตัวของหน้าตัวของกลุ่มแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับเป็นการขยายเวลาโปรโมชั่น 20% ทุกยอดเติมเงิน 1,000 บาทรับ 20% ไปเลยระยะเวลาวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 มีนาคมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยปกติถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะมีเรา VIP 18 ใช่ไหมแล้วเราจะสามารถได้เติมเงินเพิ่มขึ้น 10% 20% อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้โปรโมชั่นนี้คือไม่ว่าคุณจะเติมเงินใหม่ VIP 18 หรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้รับยอด 20% เลยเราไปแจ้งแอดมินถ้าเราเติมทุกยอด 1,000 เพราะฉะนั้นสมมติเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ 21 มั้งนะครับเราเข้าไปเล่นปุ๊บเนี่ยเราเติมเงินไป 1,000 บาทใช่ไหมเราจะได้ประมาณ 30,000 30,000 coin เราไปขอรับกับแอดมินเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 6,000 coin แบบฟรีๆประมาณนั้นนะครับ อันนี้กิจกรรมเนี้ยสำหรับใครที่แบบเติมเงินยอดหลักพันเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆ เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ 21 แต่ว่าแจกไปแล้ว <laughs> แจกไปแล้วด้วยเพราะว่ามันเพิ่งแจกวันนี้ตอนประมาณ 9 โมงเองมั้งนะครับ9โมง 10 โมงเองถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ใครมาเล่นเซิร์ฟ 21 ก็อาจจะท้อใจหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเขามีกิจกรรมอันนี้แต่ต่อนะ หลักๆอันนี้ประกาศเกมเปิดให้บริการแล้วมีชดเชย 10,000 coin แจกวันที่ 4 มีนาเวลา 5 ทุ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันที่ 4 มีนาคมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเวลาประมาณ 11 โมง เพราะฉะนั้นใครเล่นก่อนวันที่ 4 5 ทุ่มแจกทั้งเซิร์ฟนะครับแจกทั้งเซิร์ฟ 10,000 coin เพราะฉะนั้นใครสมัคร ID ใหม่นะครับ จะได้ 5,000 coin แล้วถ้าใครรอจนถึง4 โมงเย็น รอจนถึง 5 ทุ่มของวันที่ 4 มีนาจะได้เพิ่มขึ้นอีก 1,000อีก 10,000 coin รวมกันเป็นทั้งหมด 15,000 coin แต่อย่างที่บอกเฉพาะวันที่ 4 มีนานะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการอัปเดตใหม่เนาะก็มีการอัปเดต Battle Pass มีตู้กาชาเพชรใหม่แล้วก็มีการใช้จ่าย coin ใหม่หลักๆ ผมมองว่าตัวเนี้ยคือดีสุดแล้วดีสุดเลยก็คืออย่างที่บอกคือวันที่ 4 5 ทุ่มนะครับนะเดือนมีนาก็คือได้ไปอีก 10,000 coin เพราะฉะนั้นรอเฉยๆสมัครใหม่ได้ 5,000 แล้วก็รอจนถึงเวลา5 ทุ่มของวันที่ 4 เนี่ยได้อีก 10,000 coin เป็น 15,000แบบไม่ต้องทำอะไร แต่อย่างที่บอกถ้าใครมาเล่นวันที่ 5 เนี่ยจะไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่ามันแจกวันที่ 4 5 ทุ่มไงหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคนไหนแบบอยากลองเล่นก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับ สวัสดีครับ